Yo what's up สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว แซด สี่ ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะ ก็วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับผมเกี่ยวกับอาชีพซูโม่นะครับ แล้วก็เป็นเซตลิงในการลงตัวของเกรฟสี่นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่ามีทางบ้านถามมาเกี่ยวกับไลฟ์วิ่งของซูโม่กับเอ่อลิงนะครับว่าเอ้ยถ้าจะลงเกรฟสี่ซูโม่มันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับผม อันนี้มีสี่จอเลยนะ มีแขกสุดพิเศษเนี่ยเพราะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้ก็ผมเป็น เอฟ ซี แกตั้งแต่แบบ One More Time อ่ะตั้งแต่อยู่แกอยู่บุ๊กยุค One More Time แรกๆอ่ะเรียกได้ว่าแบบ เอฟ ซี ตัวยงนะฮะ ก็เห็นแกกลับมาเล่นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเวลแค่ห้าสิบมันไม่ได้ทุกคน คือแกใส่ของแบบพวกเป็น mage ด้วยอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้องเป็นเวลห้าสิบห้าบางชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย ก็เลยเหมือนคล้ายๆกับว่า เอ้ย พี่เออว่างเปล่ามาลงด้วยกันไหมอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมันได้ stat ด้วยเนาะ ก็รู้สึกว่า เอ้ย มาลงด้วยกันน่าจะดีกว่าเงี้ยครับ ก็เลยพาแกมาลงเล่นๆขำๆนะครับประมาณนี้ ก็ของบางชิ้นเนี่ยเป็น mage มันต้องใช้เวลห้าสิบห้าเนาะ ถึงถึงจะใช้ได้อย่างเงี้ย ก็เลยว่างก็ชวนชวนแกมาเล่นด้วยนะผมประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญสำหรับเกฟก็คือตัวของ special เพื่อนๆ อ่ะ ก็เพิ่งมาเปลี่ยนของใหม่ <laughs> wankung เพิ่งเปลี่ยนของใหม่ทุกคนก็ เพิ่งได้ธงสเปนมา อันนี้เป็นว่าที่อร้อยนะครับผม จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าอร้อยธงสเปนหายากมากนะครับ ก็เออเป็นว่าที่อร้อยนะครับผมอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ซึ่งถือว่าแพงพอสมควรนะฮะ อืม แต่ว่า เข้าใจราคาได้ เพราะว่าธงสเปนเดิมๆเนี่ย ก็มูลค่าประมาณแถวๆสัก เอ่อ มูลค่าธงสเปนเดิมๆตอนนี้น่าจะประมาณพันกว่าบาทนะครับ ประมาณพันพันกว่าเงี้ยครับ ถ้าเป็นว่าที่อร้อยก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบแย่มากนะผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ทีเนี้ยตัวของเอ่อดันเกฟเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเป็น special ทุกคน ยิ่ง special เยอะยิ่งดีนะผมดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราใส่ของเนี่ยให้ใส่ของที่มีการบวก special เข้ามาด้วยครับ สังเกตไหมว่าของผมเนี่ยจะมีการบวก special เข้ามาแซมหมดเลยครับเห็นปะอืมเนี่ย special แบบบึ้มบั้มนะครับผมก็จะมีแค่สามส่วนนะครับที่ไม่ได้มีการบวก special เห็นปะก็จะมีแค่นี้นะครับอืมก็อันนี้เป็นเน้นฮิปฮิปเนาะแล้วก็ฉายานะครับแนะนำเป็นฉายาเอ่ออีแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วยได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ keyword ของตัวเกฟนะครับนอกจากจะสเปรย์แล้วนะครับผมควรจะต้องมี crit rate ด้วยนะครับผม crit rate เนี่ยแนะนำนะครับไม่ควรต่ำนะครับกว่า เจ็ดสิบสองจุดห้า ไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับแล้วก็ crit damage ยิ่งเยอะได้ก็ยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าเวลาที่ตีติด cri มันจะแรงนะครับผมอ่ะอย่างของวันเนี่ยถ้าตีติด cri เนี่ยก็แน่นอนครับฟาดบอสสองทีก็คือไปเฝ้าพระอินทร์เลยนั่นเองนะครับผม ก็ตีบอสสองทีก็คือไปเฝ้ายมบาลอ่ะวิธีการลงซูโม่ง่ายๆครับด่านแรกก็ E ครับนี่ลิงกับซูโม่นะอันนี้มาปั๊บ E นะครับแล้วก็ E ตัวข้างหลังครับ แล้วก็ลง D ตัวนี้ครับตายไปแล้วก็ D D ผลักไปเพื่อเก็บ mana ครับแล้วก็ E ปื้มอันนี้ไม่คิดแล้วก็ E ปื้มอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ Q ไปก่อน E ไป E ไป Q ก่อน อ่า E กะระยะเอาดีๆครับ จริงๆเมื่อกี้มันมันได้หลายจังหวะนะเพื่อนๆเราจะ E เราจะ E แล้วก็แบบล่อก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่เมื่อกี้บอสมันไม่ทำอะไรกับเราไงอืม แล้วก็ด่านต่อไปนะครับผม ด่านต่อไปด่านเนี้ยก็คือ E ก่อน E ไปเลยนะครับ แล้วก็รอจังหวะให้บอสเดินมาแล้วก็ค่อย E นะครับแค่นั้นแหละ ถ้าติดคีย์ก็สองทีจอดนะครับ แต่ถ้าไม่ติดก็ซวยหน่อยนะฮะ ดูครับ เดิน E ปึ้ง อันนี้ E ได้เลยครับ ปึ้ง อันนี้ E ได้เลย แป๊บนึงนะ เราไปเพิ่มเลือดเพื่อใครก่อน อ่ะ โอเค เปิมแค่นั้นจบ นี่ประมาณนี้ครับ ก็แบบประหยัดยาแล้วทุกคนก็ไม่ต้องเติมยาเยอะนะครับผมประมาณนี้ ง่ายๆนะผม จริงๆ ถ้า perfect จริงๆอ่ะมันจะอยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบวินะครับสำหรับซูโม่กับลิงครับ เอ่ออาจจะช้ากว่าพวกไรเดอร์หน่อยนะครับผมไรเดอร์กับโอเวอร์โหลดนะครับช้ากว่านิดนึง แต่ว่าก็ลงได้นะครับผมค่อนข้างสบายเลยนะครับสำหรับตัวของเอ่อลิงกับซูโม่ไลฟ์วิ่งก็ประมาณเนี้ยเพื่อนๆ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนถนัดแบบไหนนะครับ บางคนก็อาจจะแต่ว่าต้องฝึกนะ ถ้าของไม่แรงพอเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลย ถ้าของไม่แรงพอก็อาจจะทรมานนิดๆนะครับผมอ่ะก็จะแบบลงไปแล้วรู้สึกว่าเออ ฉันมาทำอะไรที่นี่อย่างเงี้ยเออก็จะทรมานหน่อยๆนะครับอืม แต่ถ้าลงแล้วชินก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นอีกดันหนึ่งที่ไม่ได้แย่นะ ก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับสำหรับตัวของซูโม่แล้วก็เอ่อนี่ลิงลงเกฟนั่นเองนะครับ easy easy โบ อืม ปึ้ม ได้ใบบวกมาใบบวกตอนนี้แพงมากอะใบละ ศูนย์จุดห้า นะผมค่อนข้างแพงครับ ใบบวกไปแล้ว ศูนย์จุดห้า แพงจัด ก็เหตุผลที่มันแพงเพราะว่าคนย่อย skill เยอะช่วงนี้ครับ คนย่อย skill เยอะมาก แต่ว่า rate แม่งหนังกึ่มชิบหายเลยนะ <laughs> rate เนี่ยมันนรกจะกินกระบาลมากนะผมทุกคน มาครับ <coughs> เออเป๋าเต็มว่ะหนุ่มแค่นั้นแหละ เป๋าตรงเป๋าเต็มว่ะเพื่อนๆ งานเมาแล้ว อันนี้อาจจะต้องไปขายของก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็คำถามยอดฮิตที่ระหว่างย่อย ระหว่างย่อยกับตัวของโยนยูกิอันไหนคุ้มกับกันนะครับ บอกได้คำเดียวว่าโยนยูกิคุ้มกว่านะครับเพื่อนๆ เพราะว่าคือตอนนี้ราคาของย่อยมันก็มันก็แพงแหละ แต่ว่าผมมองว่าเราเอามาทำรอบเนี้ย มันค่อนข้างที่จะ make sense กว่าเงี้ย สมมติเราโยนยูกิคือมันจบเลยไงนะครับ อืม โยนยูกิแล้วเอาไปทำรอบเนี่ยมันได้กำไรเยอะกว่านะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นดันแดงหรือดันอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็เออมันมีความเสี่ยงแล้วกันนะครับ ตอนนี้ เอ็ม มันแพงมากเนาะ อ่ะ แล้วกูมาตรงนี้เพื่อใครก่อนน้องอ่ะฮะ คือตอนนี้ เอ็ม มันแพงมากเพื่อนๆ คือการที่เราโยนยูกิมันทำให้ตัวของเราเนี่ยได้กำไรจากตัวของ เอ็ม คือการขายเงี้ย แล้วถ้า เอ็ม ขึ้นหรือ เอ็ม ลงต่างๆเนี่ยมันทำให้แบบเหมือนเราได้กำไรต่อด้วยเงี้ย แต่ทางกลับกันถ้าเราย่อยแล้วแบบเราไปขายใช่ไหม เราก็ต้องมาวัดความเสี่ยงกันอีกอยู่ดีว่า เอ้ย ถ้าสมมติ เอ็ม ลงเนี่ย ของที่ย่อยเนี่ยเหมือนกับมูลค่ามันตกลงด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักให้ดีว่าจะย่อยหรือจะโยนนะครับผม อันนี้แล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าเรามีเวลาเราไม่ซีเรียสในเรื่องของการทำรอบผมก็แนะนำว่าย่อยก็คุ้มกว่านั่นเองนะผมอ่ะ ประมาณนั้นแล้วแต่แล้วแต่จริงๆ เฮ้ย อีเร็วไปนิดนึง อีเร็วไปหน่อย โอเคจบ โอเคเรียบร้อย เมื่อกี้ผม อี ไว เป็นนิดนึงนะผม ก็เรื่องการย่อยกับการโยนแล้วแต่ว่าดุลพินิจของเราเลยนะครับว่าเราทำรอบไหมถ้าเราทำรอบก็ก็ก็ควรที่จะ โยนยูกิจะคุ้มกว่าแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำรอบอย่างเงี้ยเราเน้นแบบการย่อยกินกำไรในเชิงระยะยาวก็ค่อย ก็ก็ย่อยคุ้มกว่านะครับผมอ่ะกูพูดอะไรของกูเนี่ยอืมเอาง่ายคือทำรอบก็คือโยนยูกิถ้าไม่ทำรอบก็คือย่อยครับแค่นั้นแหละจบนะครับ อืม โอเคสองทีจอด ผมเกลียดไอตัวระเบิดมากเลยนะทุกคนรู้ปะ ผมแบบไม่ชอบมันอะ ผมเรียกว่าตัวหนังกึ่มนะครับมันชอบคือมันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้น่ารำคาญตรงไหนด้วยเพื่อนๆมันน่ารำคาญตรงมันนานด้วยมันนานมากเว้ยจริง ก่อนจะแบบ ก่อนจะ งาก่อนจะแบบจุดพีชีพตัวเองโอ้โหกูเหลือเชื่อนานที่หายอีหอยแบบโคตรเปลืองเวลาเลย เวลาเล่นกับไอตัวระเบิดหอยหลอดเนี่ยโคตรโคตรแบบไม่ชอบเลยครับมันเปลืองเวลาเกินนะครับอืม ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของการลงเกฟง่ายปะ easy นะเออแค่นั้นแหละนะครับเล่นซูโม่ริงลงเกฟสบายนะฮะแต่มันก็แล้วแต่ step คนนะครับบางคนก็อาจจะแบบของไม่ได้แรงก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าของแรง <laughs> เอาจริงๆนะของแรงเล่นอะไรก็ง่ายทุกคนแต่ถ้าของไม่แรงอาจจะเหนื่อยหน่อยครับอืมของแรงเล่นอะไรก็สบายเล่นอะไรก็ชิลครับแต่ถ้าของไม่แรงก็จะแบบ ก็วัยรุ่นสู้ชีวิตนะนะเข้าใจ feel moment นั้นนะครับ โดนเต็มข้อไปดิ แต่ซูโม่มันเท่จริงนะ ดูดิ ซูโม่โคตรตึง เยโลเอาสุดแน่ ว่าจะใส่ลูกแก้วเอ่อ <coughs> สีขาวอยู่นะครับเพราะว่าต้องถอดออกนะครับ ต้องถอดลูกแก้วออกนะครับ ต้องถอดลูกแก้วออกเพราะว่าคีย์ผมมันเกินมาสามใช่ไหมก็ จะต้องถอดเสื้อกางเกงออกนะครับผมอืมเสื้อกางเกงออกนะประมาณนั้น